แบบไม่ได้เล่นแอคชั่นแบบอย่างเงี้ย ที่หนักขนาดเนี้ยมานานแค่ไหน
เออ นานแค่ไหนเหรอล่าสุดเรื่องอะไรอ่ะล่าสุดก็คงเป็นละคร เกมล่าทรชนอะไรอย่างงี้ไหมที่ที่เห็นผมบู๊อะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆมันก็เป็นแนวที่แนวทางที่ถนัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเห็น อะไรที่ดุเดือดกว่าเดิมแล้วก็เห็นศิลปะของไทยมวยไทยมากขึ้นกว่าเดิมจากตัวผมนะครับผม
กับกับฝีไม้ลายมือของเราหลังเรื่องเนี้ยมันแบบหนักนะ
หนักก็ <laughs> เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเขาลงทุนมากอ่ะเขาให้เวลาเราถ่ายทำนานมากเพราะฉะนั้นความละเอียดของแต่ละช็อตแต่ละ cut เนี่ย มันละเอียดมากจริงๆก็อย่างที่บอกไปก็คือกลับไปเช็คมอนิเตอร์แต่ละทีก็คือ playback แบบ slow motion ทุกช็อตอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ลงทุนมาก
แต่ได้ข่าวว่าคุณชอบมาก ที่แบบ
ชอบมาก
ไปต่อย
ก็ตอนแรกก็เหนื่อยมากอ่ะเหนื่อยมากแต่ว่าพอเห็นภาพเห็นทุกอย่างเห็นฟุตแล้วมันคือ ยิ่งเห็นยิ่งมันอ่ะคือแบบเราถ้าสมมุติว่าเราไม่พอใจช็อตเนี้ยเราก็ไปกระซิบผู้กำกับหน่อยขนาดเหนื่อยมากนะพี่ผมว่าอีก take ได้อีก take ได้อะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกมันรู้สึกมันครับ
เราเติมเองด้วยเหรอ
ฮะ
เติมเองด้วย
ขอขอผู้กำกับเขา <laughs> ใช่ใช่
แต่กระดูกกระเดี่ยวเรามัน ไปในทางเดียว
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เลิศเลยใช่
ได้
เฮ้ย
ไหม
ใช่ได้อยู่
เลิศเลย
เลิศเลิศครับผม แข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่
เขาออกกำลังกายตลอดเอ
แข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่ครับครับ
อ อ่ะ ถามถึงล่าสุดค่ะ
ครับ
ถ่ายพรีเวดดิ้งกับเพื่อนมา
อ๋อพี่ ครับผม
เป็นตะกร้อ
สนุกมากใช่ใช่ก็ได้รับเกียรตินะครับก็ได้รับเกียรติ
เออ
คัดเลือกมานะฮะ <laughs> ก็จริงๆมันชวนไปเที่ยวแหละแล้วก็นั่นแหละเป็นคนถ่ายรูปให้ปกติครับผม
แต่เขาอุตส่าห์ชวนคุณไปคุณก็เลย
ก็ไป
ตอบตอบแทนเขาด้วยการปล่อยรูปซะเลย
ปล่อยรูปไหน
ที่เขานอนอยู่แล้วคุณแปะสติ๊กเกอร์
ผมไม่ได้แปะนะไปผมส่งให้ยาย่าเป็นคนแปะสติกเกอร์ครับไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมไปไปสัมภาษณ์ยาย่าได้เลย
อ๋อ แปลว่าคุณส่งให้ยาย่าดูก่อน
ใช่
เออแต่
เอาไปแล้วเขาก็ไปปุ๊บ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 อ๋อแล้วกลับมาโอเค
อ๋อ
เรียกว่ารูปนี้ผ่านรูปแล้วใช่ไหม
ผ่านปุ๊บจากยาย่าแล้วใช่ใช่
เขาบอกว่าณเดชน์เขาบอกว่าเขาบรรลุก็คือเขาก็ยังขอบคุณที่คุณยังแปะให้
ขอบคุณแฟนเขาเถอะ <laughs> ครับผม
อ่ะเราให้ณเดชน์ปูปะ ให้ณเดชน์ปูปะ
ใช่ก็พอพอเสร็จพอพอจะลงก็ให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอ่อย่าก็เอาไปแล้วแบบก็ก็ไปแต่งแต่งแต่งแล้วก็เอากลับมาเท่านั้นเอง
อ๋อ
แฟนๆบอกว่าพี่หมากเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เออ
หรอ ก็คืนกำไรสู่ประชาชน
มันยังมีอีกไหมล่ะ
รูปนั้นไม่มีอะไรเลยนะจริงๆก็แบบตั้งใจจะโพสให้มันเออเราไปเที่ยวกันเราสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออแต่ว่าหูแบร์เขาแบบเขินมากนะ
อ๋อเหรอเหรอ
เออ
เขินอะไรใส่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ต้องเขินแล้ว อีกนิดนึงจะถอดแล้ว
ไม่ไงเพราะโดยปกติเขาไม่ค่อยมีรูปแบบนี้
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วนานๆคนจะได้เห็นลุคแบบนี้
เราไม่ได้แคร์เรื่องอะไรเพื่อนใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่
เออไม่ได้
ไม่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 
ในในอัลบั้มเรามีอีกไหมพี่หมาก
โอ้โหเพียบ
เฮ้ย
ไม่พี่ไม่ลงอีกเพียบเลยครับลงไม่ได้
เออถ้าแฟนๆเรียกร้องมากๆแบบพี่หมากพี่หมากจัดหน่อยอะไรเงี้ยได้ไหมเสิร์ฟได้ไหมเสิร์ฟได้ไหม
อืม ไม่แน่ไม่แน่อาจจะอาจจะให้รอดูในอนาคตแบบเวลาคิดถึงอะไรเงี้ยคิดถึงแล้วเดี๋ยว
อ๋อแล้วก็ลง
ลงแก้เออ
หรือว่าเป็นเป็นเป็นโพสที่อวยพรตอนแต่งงาน
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น เดี๋ยวได้เห็น นะ
อ่ะขอย้อนกลับไปตอนถ่ายพรีเวดดิ้งให้เขาสองคนหน่อย
ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไงบ้างคะจากเราที่ผ่านมาแล้ว
เขารู้สึกดีใจตอนตอนถ่ายแล้วก็แบบเหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ที่คอแบบเหมือนแบบมันตื้นตันอ่ะ
หรอ
อืม
อันนี้จะร้องไห้จริงใช่ไหม
ไม่คือ
ปีบอกกันแล้วมา
คือมันแบบ ทั้งทั้งเพื่อนทั้งคิมทั้งจ๋าอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ไว้ใส่เวลให้อะไรอย่างเงี้ยมันเห็นแล้วมันก็แบบ
เพราะเราเองคือเราได้
อยู่กับเขามา
ร่วมเออทุกช่วงเวลาของเพื่อน
ช่วงเวลา
ใช่ใช่ใช่
พอเห็นเขามีวันนี้เราแบบได้บอกอะไรกับเขาไหม
อะไรนะฮะ
ได้บอกอะไรกับเขาไหม
ไม่ได้บอกเราเราไม่ค่อยพูดกันแต่ว่าเราก็นั่นแหละเดี๋ยวเราโตมาด้วยกันอะเนาะเราพอพอมันเห็นวันหนึ่งที่เขารู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วอ่ะเห็นหน้าตอนนั้นมันแบบโหมันแบบ ก็แบบ เออก็ถ่ายผมก็ snapshot ไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออซึ่งเขาก็ชมว่าเราอ่ะถ่ายสวยมาก
ขอบคุณมากครับเออกล้องดีครับ ไม่หุ่นเขาเขาเป็นนายแบบนางแบบที่เป๊ะอยู่แล้วไงนึกว่าถ่ายยังไงก็สวยอะไรเงี้ยมันก็ง่ายสำหรับ ใครก็ได้ถ่าย
ในฐานะที่เราแบบมองมองภาพเขาผ่านเลนส์กล้องที่แบบเอออะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไง เพราะเราก็เป็นคนถ่าย
เรารู้สึกว่า มันประสบความสำเร็จไปอีกขั้นระดับหนึ่งของชีวิตอีกแล้วอ่ะแบบเออเราเห็นเขาสำเร็จมาเยอะแล้วแล้วครั้งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งที่เขาแบบมีความสุขมาก
เรียกว่าเราก็เหมือนเลี้ยงลูกโตไปพร้อมกันไหม
ๆลูกแล้วเหรอ ยังยังครับผมก็ก็คุยกันอยู่ว่าจะมีเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังกำหนดไม่ได้ใช่
แต่ว่าคือก็ support เพื่อน
support support ครับ
บอกอะไรเขาไหมคะ
อยากบอกอะไรไหม
เอออยากบอกอะไรเขา
ไปเที่ยวกันอีกไหม <laughs> โอเค
สี่คนเลย
เออไปกันทั้งแก๊งเลย
อ่า อ่า แต่ล่าสุดก็คือ
ครับ
คนแซวกันว่าฮันนีมูนอีกแล้วเหรอคะ
อ๋อที่ไปเกาหลีครับ
เออ
เออหรือว่าไปถ่ายซีรีส์
เห็นปะ เห็นภาพบางคนแบบเขาแสดงความยินดีเลย
อ๋อก็ก็ไปเที่ยวเกาหลีนั่นแหละครับก็ไปทริปนี้ก็ไปหลายที่ไปแบบเอ่อสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอัพลงให้ดูใน YouTube ด้วย
อ่า
ครับเออก็ไปใส่ชุดไปแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยทำไง
ใช่คนบอกว่า
เออไม่เคยทำ
คนบอกว่าแบบไม่เคยเห็นพี่หมากทำแบบนี้
เหมือนมานาง
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีละครสั้น
เลย เฮ้ย
แอบแอบไปถ่ายมา
หรอเราตีตลาดแล้วหรอ
รอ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 
<laughs> ใช่ ในวัดในวัด ถ่ายในนั้น
มันต้องถ่ายละคร
ถ่ายเล่นกันเองละครคุณธรรม นะถ่ายกันเล่นกันเอง
อันนี้ใครเป็นคน
แต่ยังไม่รู้ว่าจะลงดีไหม
เพราะมันเป็นยังไงคร่าวๆคร่าว
ไม่มีอะไร ก็เป็นการ ตามหาหัวใจแล้วกัน
อ๋อ
เออกำกับโดยคุณคิมเบอร์รี่ครับ
ทำไม ทำไมถึงถึงมีพล็อตนี้เกิดขึ้นมาในนี้คะ
ก็เห็นว่าช่วงนี้ละครคุณธรรมกำลังดังฮะเราก็เลยอ่าสักหน่อยหนึ่ง ละครสั้นสั้นมากๆอะนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
คือปล่อยผ่านไปแหละนะจะได้ดูด้วยกัน
เราก็อาจจะได้เห็นใน ไอ จี เห็นใน YouTube ของผมนี่แหละเดี๋ยว
คือช่วงนี้มีการตัดต่อหรือว่าทำใจ
ตัดต่ออยู่ใช่ตัดต่ออยู่ครับ <laughs> ตัดต่ออยู่
ตัดต่อ
ตัดต่ออยู่ใช่ใช่
แล้วต่อชอบไหมคะ
ชอบสนุกสนุก
ละครชอบแบบนี้
ก็ก็สนุกดีนะ สั้นมากๆอย่าคาดหวังนะอย่าคาดหวัง แต่แต่มีให้ดูแต่มีให้ดู
ไม่แต่ว่าเขาชมนะไอความใส่ชุดแบบสนุกใช่ไหม
อ๋อ
แบบว่านางเกาหลีไง
โอ้ยขอบคุณครับได้อยู่ใช่ไหม เนาะน่าจะมีละครสักเรื่องไปถ่ายเกาหลีเนาะ ผู้จัดครับ
อยากใส่อยากใส่แบบจริงจังใช่ไหม
เนาะน่ามีบทแบบดีๆแล้วก็ไปเล่นที่นู่นอะไรอย่างงี้เนาะเออ
อยากเป็นพระเอกเกาหลี
เออ
แต่มันแต่ถ้าถ้าเป็นพระเอกเกาหลีในชุดแบบนั้นมันจะต้องเป็นแบบโบราณหน่อย
ต้องเออย้อนย้อนยุคนิดนึงเนาะ กระเทไปอีกแบบหน้าได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้ไหม ได้ได้อยู่ได้
ได้
เออ
อยู่
เออว่า
เออ ครับ
อ่ะโอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ